Together today. Okay? Everyone, I hope very represents from the Lotus.
จัดโครงการต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปี และในปีนี้เข้าสู่ปีที่ 18 ด้วยวิทยาลัยเพาะช่างมีความพร้อมทั้งด้านอาคารสถานที่และลักษณะโครงการเป็นประโยชน์กับนักศึกษาโดยตรง ขอขอบพระคุณหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ที่ได้ให้การสนับสนุนโครงการ และหวังว่าท่านจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีในระหว่างการเข้าร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการทางทัศนศิลป์ในครั้งนี้ ขอบพระคุณครับ
โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการทัศนศิลป์และนิทรรศการทัศนศิลป์นานาชาติครั้งที่ 18 ขึ้น ในระหว่างวันที่ 5 ถึง 8 สิงหา 2567 ในครั้งนี้มีศิลปินแห่งชาติ ศิลปินนานาชาติ และศิลปินไทยเข้าร่วมโครงการจำนวน 166 ท่าน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในศิลปวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน รวมถึงการวิเคราะห์สังเคราะห์องค์ความรู้ที่จะนำมาในการเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปะนานาชาติในวิทยาลัยต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรขอเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการต่อไปครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการจัดโครงการครั้งนี้จะช่วยพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ บูรณาการสร้างสรรค์ผลงาน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันกับศิลปินนานาชาติ อันจะนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรศิลปกรรมของวิทยาลัยเพาะช่าง ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาผลงานที่ทรงคุณค่าของประเทศชาติต่อไปค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ขอเปิดนิทรรศการทัศนศิลป์นานาชาติครั้งที่ 18 ณ บัดนี้ค่ะ
5 4 3 2 1 ค่ะ